251นะครับ อันเนี้ยแรงๆเขาก็ยังให้น้ำอยู่นะครับ อันนี้กรณีศึกษาก็คือไม่ใช่ยางหน้าตายแต่ฉีดเพิ่มผลผลิตนะครับ ส่วนนี้เขาก็ไม่ได้ใช้ยาเร่งเลยนะครับ เนี่ย ดูสภาพเนี่ย กรีดผ่าแล้งนะครับ แต่ก็ต้องรอฝนหน่อยนะครับ ดู มันไม่ใช่แค่
สามโป๊ะคน ว่ากันเลย
ต้นเดียวนะครับ
เก็บอยู่
ดูดิ
มันจะครึ่ง
ก่อนหน้านี้ก็ก่อนใช้น้ำหมักสูตร2มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้เนาะ ดูสิครับ3โป๊ะฮะ3โป๊ะ3โป๊ะ มาดูต้นน้อยๆดูให้ดูหลายๆต้นนะฮะ FC ต้นน้อยๆ ก็ยังโอ้ย ยังกรีดเอาน้ำมันดูดิก่อนหน้านี้มันก็ไม่ใช่จะมีน้ำเท่าไหร่นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยเป็นไง ต้นใหญ่กว่าแขนผมนิดนึงมั้งเนี่ย ใหญ่กว่าแขนผมนิดนึง โอ้โหให้ไปดูหลายๆต้นนะมันก็จะมีต้นมากต้นน้อยเนี่ย ปนกันไปนะครับ ต้นนี้ก็กลางๆนะครับ แต่อย่าลืมว่าหน้าแล้งนะครับตอนนี้คือหน้าแล้ง <laughs> ดูสภาพดิ หน้าแล้ง หญ้ายังตายเลยนะครับ ดู แต่ผิวเนียน
กรีดเนียนดี
อันนี้ทาแค่ครั้งเดียวนะโซนนี้ทาครั้งเดียวเนาะ โซนนี้ทาครั้งเดียว ดูผิวก็จะคนกรีดก็กรีดสวยนะครับ เป็น1,251นะครับดู ผมเห็นแล้วผมยังสะอ้อนเลย ดูบรรยากาศ มีบางต้นก็2โป๊ะ3 โป๊ะหรือโป๊ะนึง
ต้นนี้ให้ออกเร็วต้นนี้ให้นะ
เอ้าต้นนี้ก็ออกดี นะ ต้นนี้ทาน่าจะ2ครั้งถ้าจำไม่ผิด ยิ่งออกเยอะยิ่งต้องทาเยอะนะครับ เพราะว่าบำรุงให้เขาไม่ คือให้ออกดีๆครับยิ่งไม่ใช่ว่าต้นออกเยอะแล้วไม่ทาเลยนะครับบำรุงเขาด้วยนะครับ ต้นออกเยอะยิ่งต้องทาเยอะ เนี่ยต้นนี้ก็คือเป็นกรณีศึกษานะครับ ดูหลายๆต้นดูต้นนั้นก็ได้ ดูแห้งแล้ง ไม่เกิน
อืม
เนี่ยขนาดต้นธรรมดาธรรมดาเนี่ยเขาก็ออกงี้ฮะ ดู โอ้ผิวเนียน
เนียนนั่น
ดูคนกรีดก็สวย กรีดสวย
แบบนี้ต่อเขาเปลือกง่ายแบบนี้ กรีดรอบสองกรีดง่าย
อันนี้ก่อนนะนี่คนกรีดคือ ไม่สวย <laughs> ก่อนหน้านี้ <laughs> ตะปุ่มตะป่ำ <laughs> คนกรีดคือเจ้าของกรีดเองนะครับ ก่อนหน้านี้ อันนี้ ลูกน้องมากรีดกรีดสวยนะ ได้ลูกน้องดีนะ ไม่เหมือนผมอะ
แบบนี้ต่อรอบสองได้สบายงามแบบนี้
โอ้สบาย น้ำยางผมละสะออนนะครับ เนี่ย โดยภาพรวมนะ ไม่ได้ให้ดูต้นเดียวนะ ดูภาพรวมเขากรีดผ่าแล้งอะ แต่ผ่าแล้งยังไง ถ้าฝนไม่มาก็สักหน่อยคงได้หยุดเนาะเสียใช่ไหม
ครับผม
ก็รอฝนหน่อย
เดี๋ยวต้นมันโทรมเร็วนะ
ต้นส้มเดียว ต้นเล็กก็ตามเล็กฮะ ต้นเยอะก็ตามเยอะ เป็นธรรมชาติ ต้นเยอะก็ออกเยอะก็มี
ได้ฝนจักเทื่อหนึ่ง
เนาะ ขอฝนหน่อยนะ
เพราะว่า
ไม่มีฝนเลย
ปาล์มมันสิได้งามแน่ เพราะว่ามันก็เริ่ม
ปาล์มดูก็แห้งแล้งอะ ดูดิ
แต่มันอุ้มน้ำได้โดนอยู่
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ